สวัสดีครับ ผมเผดิมเกียรติสุขกันนะครับ เป็น co-founder ของบริษัท Studio Miti ครับ Studio Miti เองครับทำงาน Resident เป็นหลัก ก็เริ่มตั้งแต่บ้านพักอาศัยแบบ private จนถึงบ้านโครงการนะครับ แล้วก็เราทำ landscape ร่วมกับ joint venture ของเรา เป็นทีมที่เราทำงานมาบ่อยๆ ก็จะรู้ทางกันครับ สำหรับโครงการ Bonsai House นะครับ อยู่ที่ราชบุรีครับ เบื้องต้นก่อนมาจากตัวเจ้าของก่อน เจ้าของมาหาทางทีมเราครับ ด้วยความที่อยากจะทำพื้นที่สำหรับคนเลี้ยงบอนไซ เพราะว่าทางคุณพ่อของเจ้าของเองครับ เป็นคนที่ปลูกต้นไม้สวย แล้วก็มีความเข้าใจในพันไม้ครับของบอนไซน่ะสูงมาก เป็น key หลักเลยครับว่าเราอยากจะนำเอาความชอบของเจ้าของนะครับ ให้ขยายความขึ้นเป็น architecture ให้ได้ ในขณะเดียวกันทางเจ้าของจริง ๆ ที่เป็นลูกชายครับ ก็อยากจะย้ายถิ่นฐานครับจากต่างจังหวัดมาอยู่ที่ราชบุรี อยากจะทำพื้นที่ที่ตัวเองชอบด้วย ได้ใช้ชีวิตอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ด้วย นะครับเลยเป็นที่มาของโปรแกรมนี้ ซึ่งผมเองครับก็สังเกตเอาความชอบของเจ้าของนะเป็นหลักก่อน โดยที่ให้ sync กับบริบทรอบๆด้วย จากความชื่นชอบของเจ้าของนะครับ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะไอ้ความรู้แบบนี้มันเป็นความรู้เฉพาะตัวแล้วก็มีเอกลักษณ์ ผมน่าจะขยายความจากสิ่งเล็ก ๆ ที่แกชอบอย่างบอนไซเนี่ยครับให้เป็นอาคารขนาดใหญ่ได้ เป็นจุดเริ่มต้นของความคิดว่าโอเค เรามั่นใจได้แล้วว่า มีผู้มีประสบการณ์แล้วก็เชี่ยวชาญในการปลูกต้นไม้ได้ ตอนนั้นก็คิดเลยครับว่าน่าจะเอาต้นไม้นี่แหละมาเป็นส่วนคุมแดด พยายามทำให้ต้นไม้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ architecture เรียกว่าเป็น material หลักของอาคารเลยครับ จริงๆต้องเล่าอย่างนี้ครับภูมิสถาปนิกก็คือเจ้าของเลยครับ ก็คือคุณพ่อนี่แหละที่เป็นคนปลูกต้นไม้เก่งอยู่แล้ว พอทำจริงคุณพ่อก็เป็นคนปลูกต้นไม้เองทั้งหมดเลยเป็นคนเลือกพันไม้ งานนี้ก็ถือว่าโชคดีครับ ได้มืออาชีพจริง ๆ มาช่วยปลูก ก็จะเกิดพื้นที่เป็นร้านกาแฟอยู่ที่ชั้นหนึ่ง แล้วก็ต่อเนื่องกันเป็นเวิร์กช็อป มีครัว มีร้านทำเบเกอรี่ ขณะเดียวกันก็จะมีที่พักสำหรับคนมาเรียนรู้การปลูกบอนไซเนี่ยนะครับ มี 2 ห้องนอน จริงๆ มันเป็นส่วนหนึ่งของบ้านล่ะ มีบ้านเก่าอยู่แล้ว ส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนนี้เป็นส่วนขยาย ก็เลยอยากทำพื้นที่ที่ไม่ไกลจากตัวบ้านมากนัก ใช้พื้นที่หน้าบ้านนั่นแหละ เป็นพื้นที่ส่วนขยายทำโครงการ คิดง่ายๆเหมือนเรือนเพาะชำแต่เป็นเรือนเพาะชำที่แบบมี character พิเศษ ต้นไม้จริงๆอะต้นไม้ทุกชนิดอะชอบแดด แดดมากแดดน้อยไม่เท่ากันแค่นั้นเอง แต่ยังไงซะเขามีแดดเป็นองค์ประกอบหลัก แต่คนเนี่ยไม่ชอบแดด ผมก็คิดว่าโอเค นอกจากชอบแดดแล้วเราหา material อะไรที่ให้แดดมันทำงานกับเขาได้ก็เลยมาเจอ material ที่เป็นหลังคาลอนใสครับ คือปล่อยให้แดดลงมาแหละแต่เอาตัวต้นไม้เป็นสกรีน เพื่อจะให้ร่มของมันเน่ยเป็นร่มเงาอยู่ข้างล่าง ก็เลยเป็นที่มาว่าโอเค เราแยกฝนออกก่อนในอาคารเราฝนไม่ตกแน่ๆน้ำไม่โดนตัว แต่มีเงาจากการปลูกต้นเหลืองชัชวาลครับเป็นองค์ประกอบหลักเลย ให้เราได้อาศัยอยู่ใต้ร่มเงา ผมคิดว่าคนไปอยู่ใต้ต้นไม้จริง ๆ แล้วมีร่มเงาที่มันรำไรอะครับ เขาน่าจะได้ประสบการณ์ใหม่ ของการอยู่ใต้อาคารหลังนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเทคนิคติดตั้งก็คือเราต้องยกหลังคาขึ้นครับให้ชันกว่าปกติเลยเพื่อให้น้ำเนี่ยไม่ค้างอยู่ที่หลังคาซึ่งข้อดีของมันก็คือทำให้ผมได้พื้นที่ใต้หลังคาสูงโดยปริยายแล้วก็ความร้อนมันดันขึ้นบนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำหลังคาที่สูงพอเนี่ยคิดว่าอากาศร้อนน่าจะตกถึงตัวช้าหน่อยแล้วก็เปิดพื้นที่ด้านล่างให้ลมพัดผ่านตัวได้ง่าย ตอนที่ได้หลังพื้นที่ใต้หลังคาสูงก็คิดว่าเราจะทำฟังก์ชันนอนใต้นี้ดีไหมอะไรเงี้ยก็นำเสนอเจ้าของว่าโอ๊ยดีเลย แล้วเป็นผลดีด้วยครับว่าคนเนี่ยสามารถเห็นจากถนนข้างนอกได้เพราะว่ามันสูงก็จะเห็นจากระยะไกล ทีนี้ในเทคนิคผมก็ใช้เป็นโครงเหล็กอะครับโครงเหล็กทำอะไรโชว์เปลือยเลย แล้วก็ผมบิดรูปหลังคานิดหน่อยให้มันชันแต่ว่ามันเพ่เข้าซ้ายกับขวาไม่เท่ากันก็จะใช้พื้นที่หลังคาเยอะหน่อยพื้นที่รับแดดมากก็จะปลูกต้นไม้ได้เยอะขึ้นแล้วก็ในเทคนิคเนี่ยตอนปลูกก็พบว่าโอ้ต้นไม้มันเกาะ ตัวหลังคาเอียงเนี่ยยากหน่อยความมือเย็นของคุณพ่อครับแกก็ไปเอาตะข่าย เหมือนตะข่ายโกฟุตบอลนะครับคลุมไว้ให้ต้นไม้มีทางเถาขึ้นปรากฏว่ามันใช้เวลานะครับแต่ผลลัพธ์มันคุ้มค่าก็พบว่ามันมีเอฟเฟกต์ที่น่าสนใจก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าโอเคทำเป็นบ้านนะ character เหมือนบ้านนะแต่เราบิดนิดนึงให้หลังคาสูงหน่อยแล้วให้หลังคามันเอียงผิดปกติหน่อยแล้วก็เป็นอาคาร2ก้อนชนกันเป็นตัว L ส่วนชั้นบนที่เป็นห้องใต้หลังคาใต้สามเหลี่ยมเนี่ยผมทำเป็นสวนนอนแล้วก็เปลี่ยน material เลยว่าสวนเนี่ยมันต้องเย็นแล้วนะ มันไม่สามารถเอาต้นไม้มาคุมได้เหมือนตอนแรกแล้วก็เปลี่ยนหลังคาเป็นอีกชนิดนึงใต้หลังคานะทำให้เป็นสวนนอนแล้วก็มีหน้าต่างบานกระทุ้งออกให้เห็นวิวไกลได้โชคดีที่รอบตัวครับ site อยู่ที่ใกล้ๆกับเขางูเป็นทุ่งนาครับเป็นที่โล่งมีภูเขาด้านข้างมีวัดข้างๆก็ลองทำแกนทำวิวให้เขาเห็นได้ไกลขึ้น เพราะฉะนั้นคนมาพักเนี่ยเขาจะได้วิวต่างกัน คนมา daily เป็นมากลางวันก็มาอยู่ใต้ร่มไม้นะส่วนกลางคืนคนนอนเนี่ยพอช่วงเย็นไปเขาจะได้อีกวิวหนึ่งละจนถึงช่วงเช้า ผมคิดว่าประสบการณ์การพักที่ต่างกันมันช่วยยืดเวลาของคนเข้ามาใช้อาคารได้ไกลขึ้นก็น่าจะทำให้คุณลูกชายครับกับคุณแฟนเนี่ยเขาสามารถมั่นใจได้ว่าสามารถออกจากงานมาทำธุรกิจได้ คุณพ่อคุณแม่เองก็สามารถเอาความชอบของตัวเองที่เป็นบอนไซ มาสอนได้แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันภายใต้โปรแกรมใกล้ๆกันอย่างนี้แหละครับ